รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับ วันนี้วันจันทร์นะครับที่ สิบแปด นะครับเมษายน สองห้าหกห้า นะครับวันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาอยู่สองคู่นะครับนะ เมื่อวานนะครับอาเหมาก็ไม่ได้ลงนะครับนะคลิปนะครับเพราะเมื่อวานติดธุระจริงๆนะครับนะ นะครับ วันนี้นะครับคู่แรกครับนะเป็นบอลลาลิกาสเปนนะครับนะ คู่แรกครับบาร์เซโลนานะครับพบกับคาดิสนะครับเตะเวลาตีสองตรงนะครับคู่ที่สองครับ เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับระหว่างครับมิดเดิลสโบครับกับฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์นะครับเตะเวลา หกโมงครึ่งนะครับนะ เมื่อคืนนะครับบอลนะครับนะมาดูผลบอลของเมื่อคืนก่อนนะครับนะ คู่ชิงนะครับลิเวอร์พูลก็เป็นเชลซีนะครับนะเมื่อคืนนะครับ เชลซีนะครับชนะคริสตัลพาเลซไปที่ สองศูนย์ นะครับนะ ก็เข้าไป นะครับชิงชนะเลิศกับ นะครับนาลิเวอร์พูลนะครับบอล เอฟ เอ ครับนะครับนะ แหม ไม่น่าเชื่อนะครับลิเวอร์พูลชนะนะครับแมนซีได้นะครับโอ้โหบอกตรงครับมันจริงๆนะครับนะตอนแรกก็มองว่าเหมือนจะสูสีครับโดนลิเวอร์พูลยิงไปที่ สามศูนย์ แต่ที่ไหนได้ครับกลับมาสองเอ้ยสามหนึ่ง สามสองโอ้โหเหมานั่งดูเก๊กจริงๆนะครับนะโอ้โหนะครับนะ อ่ะมาดูคู่แรกครับ บาซ่านะครับนะกับคาร์ดิสนะครับวันนี้บาซ่าก็เปิดมาแล้วครับนะ สองลูกนะครับเปิดมาสองลูกเลยนะครับ อ่ะมาดูสถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ บาซ่าชนะหนึ่งนะครับบาซ่าชนะสองแล้วก็คาร์ดิสชนะบาซ่าไปที่หนึ่งนัดนะครับที่เหลืออีกสองเกม นะครับเสมอสองนัดนะครับนะบาซ่าชนะหนึ่งคาร์ดิสชนะหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอที่สองนัดนะครับแต่ ดูครับที่เสมอนะครับ ดูปีครับ สองพันยี่สิบเอ็ดเลยนะครับทุกท่านนะเห็นไหมครับ นะครับดูครับ ห้านัดล่าสุดนะครับของ บาร์เซโลนาครับ บาร์ซ่าครับชนะหนึ่งชนะสองชนะสามนัดนะครับแล้วก็ เสมอหนึ่งแล้วก็ แพ้ไปนะครับหนึ่งนัดนะครับ ดูเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้าน ชนะหนึ่งชนะสองชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมนะครับชนะ ก็ถือว่าในบ้านก็ถือว่ายิงยิงขาดนะครับว่า สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ แล้วก็มี หนึ่งศูนย์ นะครับสำหรับบาร์ซ่านะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของคาดิสนะครับ คาดิสชนะหนึ่งชนะสองครับเสมอหนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สองเกมนะครับนะสำหรับคาดิสนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดนะครับเกมเยือนถือว่าผลงานไม่ดีเลยครับทุกท่านนะ ยังไม่ชนะใครเลยครับทำได้แค่เสมอสองนะครับสองนัดนะครับแล้วก็แพ้ไป สามเกมเลยทีเดียวนะครับนะ วันนี้ก็เจองานหนักซะหน่อยครับสำหรับคาดิสนะครับนะ ดูตารางคะแนนครับ บาซ่าครับอยู่อันดับสองครับแข่งแล้วสามสิบนัดครับนะ ชนะสิบเจ็ดเสมอเก้าแพ้สี่นะครับอยู่หกสิบคะแนนครับนะ คะแนนนี่ครับเท่ากับนะครับเซบีย่าอันดับสามเลยนะครับนะ ส่วนคาดิสก็อยู่อันดับสิบแปดครับนะ แข่งแล้วครับสามสิบเอ็ดนัดนะครับมากกว่าอยู่หนึ่งนัดครับชนะห้าเสมอสิบสามแพ้สิบสาม มีอยู่ยี่สิบแปดคะแนนนะครับนะ ไม่น่ารอดนะครับสำหรับคาดิสปีนี้น่าจะตกชั้นนะครับนะอยู่อันดับสิบแปดนะครับนะ ถามว่า สู้ได้ไหมครับหนีตายได้ไหมหมอมองนะว่า อันดับสิบแปด สิบเจ็ด กับสิบหกนะครับ เนี่ยนะครับสามทีมเนี่ย ดิ้นรนหนีตายนะครับเพราะแต้มห่างกันแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับนะ อนุเกมยาวครับบาซ่านะครับ แข่งสิบสี่ชนะสิบเสมอสองแพ้สองเท่านั้นครับ เกมเยือนนะครับคาดิสแข่งสิบห้าชนะสามเสมอห้าแพ้เจ็ดนะครับ อ่ะดูที่แฮนดิแคปนะครับ แฮนดิแคปครับเลทแรกเปิดมานี่นะครับนะลูกครึ่งครบสองเลยนะครับนะ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ เลทที่สองครับราคาคงที่ครับลูกครึ่งครบสองครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับส่วนเยือนนะครับไหลขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ราคาโอเวอร์เลทแรกครับสามลูกเลทที่สองก็สามลูกนะครับนะ ราคานะครับลูกครึ่งครบสอง ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะนะครับ เอราคาโอเวอร์นะครับ คู่นี้นะครับ บอกได้คำเดียวครับ ต้องเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะดูจากราคานะครับน้ำแล้วนะนะครับ คู่แรกครับเชียร์ไปที่นะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างบาซ่านะครับ มาต่อคู่ที่สองครับมิดเดิลสโบกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับนะ มิดเดิลสโบเนี่ยเปิดมาเลยครับครึ่งคุ้มลูกเลยนะครับนะ มาดูครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ มิดเดิลสโบชนะหนึ่งนะครับชนะสองชนะสามนะครับแล้วก็ ฮัดฟิลด์เนี่ยนะครับชนะหนึ่งแล้วก็เสมอที่ หนึ่งเกมนะครับนะ นะครับฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะสามนะครับแล้วก็ อีกมิดเดิลสโบนะครับชนะไปสามเกมนะครับแล้วก็ฮัตไอฮัดเดอร์ฟิลด์ชนะหนึ่งแล้วก็เสมอที่หนึ่งเกมนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดครับของมิดเดิลสโบนะครับ ชนะหนึ่งนะครับแล้วก็เสมอหนึ่งแล้วก็ สามเกมที่เหลือครับ แพ้นะครับแพ้นะครับนะ ผลงานไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับนะ ดูครับเกมในบ้านครับห้านัดสุดนะครับ ในบ้านก็ชนะแค่ได้แค่หนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอหนึ่ง แล้วก็ แพ้ไปถึงสามเกมนะครับนะ ดูครับแพ้หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์นะครับนะนี่บอลถ้วยครับแพ้เชลซีนะครับนะ ดูทีมเยือนกันมาครับ ห้านัดล่าสุดนะครับของฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ ชนะหนึ่งชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็ สองเกมนะครับ แพ้ไปสองเกมเลยนะครับ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดเป็นไงนะครับ เกมเยือนก็ชนะหนึ่งนะครับชนะสองเสมอหนึ่งนะครับแล้วก็แพ้ไปนะครับ สองเกมนะครับนะในลีกนี่นะครับแพ้หนึ่งนะครับในลีก แล้วก็บอลถ้วยนะครับก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับถือว่า ผลงานยังดูดีอยู่นะครับสำหรับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับนะ ดูตารางคะแนนครับ ฮัดเดอร์ฟิลด์ครับอยู่อันดับสามนะครับแข่งแล้วสี่สิบสองนัดนะครับชนะสิบเก้าเสมอสิบสามแพ้สิบมีอยู่เจ็ดสิบสี่คะแนนนะครับ ส่วนมิดเดิลสโบครับอยู่อันดับเจ็ดครับการแข่งแล้วสี่สิบเอ็ดนัดนะครับน้อยกว่าอยู่หนึ่งนัดครับชนะสิบแปดเสมอเก้าแพ้สิบสี่มีอยู่หกสิบสามคะแนนนะครับ เกมเหย้านะครับ ครับ เกมเหย้าครับมิดเดิลสโบนะครับแข่งยี่สิบ ชนะสิบสองเสมอสองแพ้หกนะครับ ส่วนเกมเยือนนะครับของมิดเดิลนะครับมิดเดิลสโบนะครับนะ มาดูผิดป่าวะ เฮ้ยฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับอืมนะครับนะ แข่งยี่สิบเอ็ดนะครับชนะแปดเสมอเจ็ดแพ้หกเท่านั้นนะครับนะ อ่ะดูที่แฮนดิแคปครับ โอ้โหน้ำนะครับนะ เลทแรกครับเปิดมาเนี่ยนะครับนะ ครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านที่ ศูนย์จุดแปดสี่ นะครับส่วนเยือนที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ครับ เลทที่สองราคาคงที่ครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงไปอีกนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับส่วนเยือนไหลเข้าอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด นะครับ ราคาโอเวอร์เลทแรกครับสองลูกครึ่งนะครับเลทที่สองครับไหลลงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะ ครึ่งลูกนะครับ <coughs> เรทราคาเวอร์นะครับนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะถือว่ายังแต่เสียน้อยไปนี้นะถือจะโอเคอยู่นะครับนะ บวกกับนะครับคู่นี้นะครับ ต้องเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะอยู่ที่เรทแปดนะครับนะแปดสี่แปดสามนะครับทุกท่านนะ คู่นี้นะครับอาเหมาขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับนะ อ่ะสรุปครับ คู่แรกเชียร์ครับบาซ่าครับ ไปครับลูกครึ่งครบสองนะครับ ให้สูงไปด้วยครับ นะครับ ให้สูงเต็มเกมไปด้วยนะครับ นะครับ คู่สองก็ มิดเดิลสโบครับ ครึ่งลูกครับ นะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับทุกท่านนะใครอยากรับที่เด็ดเพิ่มก็ในกลุ่มนะครับ อ๋อเหมานะครับนะบอล วี พี บอลสเต็ปบอลสดนะครับนะ มีเซียนอยู่มากมายนะครับให้บอลทุกวันนะครับนะวันนี้เหมาก็ให้บอลไปแล้วนะครับบอลสดนะครับประมาณนะครับ ประมาณ ตีห้าครึ่งนะครับประมาณตีห้าครึ่งเลยนะครับสำหรับบอลสดวันนี้นะ นะครับใครอยากได้บอลสดก็ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้นะครับทุกท่านนะ นะครับใครชอบคู่ไหนครับคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับนะใครที่เข้ามารับชมคลิปอาเหมาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามครับ ท่านจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปใหม่ๆจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ